กองยาวนะครับหลังจากผู้ว่าท่าน สักการะตรงนี้เสร็จแล้ว เป็นเขื่อนรัฐประชาแล้วนะครับ เราจะล่องไปเรื่อยๆนะครับเราจะล่องไปเรื่อยๆ
ชอบช้ำไปเลยกิน
น้องมองผ่านรถ ไม่ สิ้น
ก็ก็ก็ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเรือเขา เดี๋ยวเขาสั่งเองเนี่ยตั้งแต่ เออต่อไปก่อน
รู้จะคิดตามไปเก่งว่าใครจะไม่ผิด
ครับขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ เมื่อ เทียบเรียบร้อยแล้วก็
ชา ชาชา ทำลาย ทำนา อะไร รักจริงไม่เกิดจากใจไม่ติดเลย
ออกจากวันนี้เราจะไปที่วัดพญาไม้นะครับผมออกจากวันนี้เราจะไปที่วัดพญาไม้ ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านผู้ช่วยเจ้า
เอาไม้สาวไทยไว้เฉยก็ทิ้งกันเลยแล้วก็เคยเคียงข้าง